สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับทริปวันนี้เนี่ยเราจะพาไปชมวัดที่ขึ้นชื่อ บางที่อาจจะไม่ขึ้นชื่อก็ได้นะคะ แต่ต้องบอกว่ามีมีสามที่นี้ที่อยากแนะนำให้มานะคะ วัดแรกวันนี้ก็คือวัดแฮดงยงกุงซานะคะ จากจุดนี้เราก็ต้องเดินขึ้นเขาไปแบบนี้นะคะ แต่ว่าสังเกตไหมคะว่าเขาทำพื้นไว้ดีมากเลยอ่ะ มันเหมือนเป็นกระสอบเอามาสาน แต่มันจะหนามากเลยค่ะ แล้วเวลาเดินเนี่ยมันจะไม่ลื่น ซึ่งมันช่วยในการ support เขาได้ดีด้วยแหละ ถ้าบ้านเราใช้แบบนี้น่าจะดีนะคะ มาถึงจุดนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวจุดแรกนะคะ มุมนี้เราก็จะมองเห็นวิวด้านล่างได้ค่อนข้างจะทั่วนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระแม่กวนอิมค่ะ จุดนี้ก็จะมีคนมาถ่ายรูปเยอะมาก โอป้าบอกว่าจริงๆแล้วสำหรับวัดเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่า special อะไรมาก ก็แค่ location เท่านั้นเอง แต่ location นี่แหละค่ะที่ทำให้ทุกคนอยากมาที่นี่ใช่ไหมคะ เพราะเรียกได้ว่าเป็นวัดที่มีทำเลงดงามที่สุดในเกาหลีใต้ต่างจากวัดอื่นๆเลยค่ะ เพราะว่าตั้งอยู่บนภูเขาริมหน้าผา คนที่มาอธิษฐานที่นี่ในช่วงปีใหม่ หรือว่าช่วงไหนก็ตามที่ได้มีโอกาสมาเนี่ยก็เพื่อจะขอพรให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง และได้รับพลังแห่งความโชคดีจากมังกรทะเลตะวันออกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปด้านล่างกันนะคะ แล้วก็ระหว่างนี้ก็จะเล่าให้ฟังว่ามันมีตำนานว่าเมื่อหกร้อยกว่าปีก่อนเนี่ยมีพระภิกษุชื่อนาองค์นะคะ ฝันเห็นเทพมังกรแห่งทะเลตะวันออก มาบอกให้สร้างวัดขึ้นที่ริมทะเลนะคะ วัดแห่งนี้ก็เลยได้ชื่อว่าแฮดงยงกุงซา ซึ่งแปลว่าวัดมังกรแห่งทะเลตะวันออกค่ะ เพราะเชื่อกันว่าเทพมังกรผู้คุ้มครองทะเลจะประทานพรให้ผู้ที่ศรัทธาและผู้ที่มาขอพรด้วยใจบริสุทธิ์ค่ะมาถึงจุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดขอพรยอดนิยมในวัดนะคะ ก็จะมีทั้งการถวายโคมไฟมังกรนะคะ ที่เชื่อว่าแสงไฟจากโคมไฟเนี่ยจะช่วยนำทางให้ชีวิตเราสว่างไสว ใครที่อยากได้ลูกก็ให้ขอพรกับเจ้าแม่กวนอิมนะคะ เรื่องลูกเรื่องความรักเรื่องการงาน ขอพรกับเจ้าแม่กวนอิม ตามที่เขาเล่ากันมานะคะ เขาบอกว่าประตูของพลังชีวิตและมังกรก็คือสัญลักษณ์ของความรุ่งเรือง ดังนั้นการมาขอพรที่วัดนี้ในช่วงที่พระอาทิตย์ขึ้นโดยเฉพาะในช่วงวันปีใหม่นะคะ ก็จะถือว่าเป็นช่วงเวลาทองที่คำอธิษฐานจะถูกส่งตรงขึ้นไปสู่สวรรค์ค่ะ ทางด้านนั้นก็จะเป็นพระสังกัจจายนะคะ เป็นพระพุทธรูปแห่งความมั่งคั่งอย่างที่เราทราบกันนะคะ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะมีพระพุทธรูปองค์เล็กๆประดิษฐานอยู่นะคะ ซึ่งอยู่รักษาเหมือนจะเป็นปากถ้ำเล็กๆ ซึ่งจะมี แหล่งน้ำธรรมชาติที่ออกมาจากตรงนี้นะคะ ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะ ชื่อว่า Wish a Garden ซึ่งก็ ที่ตรงริมกระจกก็จะถูกจองกันหมดแล้วนะคะ ร้านเป็นของทางวัดนะคะ ซื้อกาแฟก็เหมือนได้ทำบุญกับวัดด้วยนะคะ วิวสวยจริงๆค่ะ ถ้ามีเวลาพอก็นั่งจิบกาแฟชมวิวไปก็เพลิดเพลินใจไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ถัดมาจากร้านกาแฟก็จะเป็นตรงที่สามารถจะบูชาแผ่นกระเบื้องนะคะ แล้วก็ เขียนชื่อ เพื่อที่จะมอบให้กับทางวัดนะคะ ถวายเทียนก็ได้ค่ะ เราก็เดินข้ามสะพานจากตรงอุโบสถกลางนะคะ มาตรงอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวที่สวยมากเลยทีเดียวค่ะ แสงแดดเสียงคลื่นสายลม คือลงตัวจริงๆกับวัดนี้ ใครมีโอกาสก็แวะมานะคะ จุดนี้ก็จะเป็นทางเข้าทางออกซึ่งเป็นวันเวย์นะคะ ทางเข้าก็จะเดินตรงเข้าไป ส่วนออกก็คือทางที่เราเดินออกมาตรงนี้นี่แหละค่ะ และที่นี่ก็คือวัดโซวอนซานะคะ โซวอนนะคะ แปลว่าคำอธิษฐาน หรือพรที่ปรารถนา ดังนั้นชื่อวัดนี้เนี่ยก็จะมีความหมายตรงตัวว่า วัดแห่งคำอธิษฐาน หรือวัดแห่งพรสมหวังนั่นเองค่ะ ไฮไลท์ของที่วัดนี้นะคะ คนก็จะมาขอพรเรื่องสุขภาพ เรื่องการปลดเปลื้องทุกข์ แล้วก็การเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ซึ่งก็จะขอพรกับพระพุทธรูปปางปรินิพพานสีทองขนาดใหญ่ หรือพระนอนที่เราเรียกกันนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูกันนะคะ ทริคสำคัญอย่างหนึ่งที่จะบอกนะคะว่าถ้าต้องการมาวัดนี้แล้วมาขอพรจริงๆ ให้เขียนคำอธิษฐานให้ชัดเจนก่อนนะคะ แล้วก็ยืนหรือว่าไหว้พระด้วยความตั้งใจ เพราะที่นี่อย่างที่บอกตามชื่อของวัดนะคะ ว่าเป็นวัดแห่งคำอธิษฐาน หรือวัดแห่งความสมหวัง เพราะฉะนั้นเขียนขอพรเนี่ยแนะนำว่าให้เขียนขอพรเพียงแค่ข้อเดียวเท่านั้นนะคะ ใช้เวลาเดินขึ้นมาถึงตรงนี้ก็ประมาณ สิบ นาทีได้นะคะ เดินเรื่อยๆ ก็จะมาถึงจุดที่เป็นพระนอนองค์ใหญ่แล้วนะคะ พระนอนสีทององค์นี้ โซนขอพรในวัดนี้ก็จะได้รับการกล่าวถึงว่าเป็นสถานที่ที่ผู้คนมาเขียนคำอธิษฐานหรือว่าขอพร และก็เชื่อว่าขอได้หนึ่งข้อที่จะสมหวังค่ะ บรรยากาศของวัดนะคะ ก็จะตั้งอยู่ในเขตภูเขามีธรรมชาติล้อมรอบด้วยตัวป่า ภายในองค์พระนอนนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปด้านในได้นะคะ ก็จะมีจุดที่เชื่อว่าถ้าใครอยากจะขอพรอธิษฐานอะไรแล้วลองไปยกก้อนหินดู ถ้ายกก้อนหินได้ก็แปลว่าอาจจะสำเร็จนะคะ อีกวัดหนึ่งที่เรากำลังจะขึ้นไปนี้นะคะ ชื่อวัดบอมเมซานะคะ เป็นวัดที่มีชื่อเสียงเก่าแก่ที่สุดในเมืองปูซานเลยค่ะ วัดนี้เป็นวัดเก่าที่มีอายุกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีเลยนะคะ ซึ่งตั้งอยู่บนเชิงเขาทิศตะวันออกของภูเขาที่มีชื่อว่าคุมจองซานนะคะ ตามประวัติแล้วเขาบอกว่าวัดนี้อยู่ในสมัยอาณาจักรชิลานะคะ ของกษัตริย์มุนมูค่ะ ซึ่งจะอยู่ในยุคที่รุ่งเรืองสุดๆของอาณาจักรชิลาเลยนะคะ ที่วัดก็บรรยากาศรายล้อมด้วยต้นไม้ภูเขาเยอะมาก เพราะว่าอยู่บนเชิงเขา คนเกาหลีก็มักจะชอบมาปฏิบัติธรรมที่นี่กันนะคะ แล้วที่วัดเองเนี่ยก็ยังเปิดให้ชาวต่างชาติมาปฏิบัติธรรมที่วัดมาอยู่ในรูปแบบ Temple Stay ได้อีกด้วยนะคะ ศิลปะของวัดที่นี่เนี่ยก็จะเป็นศิลปะสมัยชินลาแท้ๆเลยนะคะ สังเกตจากหลังคาที่เป็นสีเขียวโค้งงามๆนี้นะคะ แล้วก็ประดับด้วยลวดลายสีเขียวแดงแบบที่เขาเรียกกันว่าแดนชองนะคะ
This one it turned to the really, really yellow, turn to yellow, you know. So this year, oh, this
สังเกตคนพื้นที่นะคะ ก่อนเขาจะเข้าวัด ก่อนเขาจะเข้าซุ้มประตูเนี่ย เขาก็จะไหว้กันก่อนนะคะ ไหว้ที่ซุ้มประตูหนึ่งครั้ง แล้วก็เดินเข้าซุ้มประตูมา ทุกคนอาจจะเคยเห็นเวลาที่เราไปตามวัดเนี่ย เราจะเห็นมีคนวางก้อนหินซ้อนกันนะคะ เขาเรียกว่าโดทับนะคะ ซึ่งแปลว่าเจดีย์หินหรือว่าหอหินนั่นเองเชื่อเก่าแก่ในศาสนาพุทธนะคะ
เอง
ซึ่งก็ผสมกับความเชื่อพื้นบ้านของเกาหลี หรือบางทีเราจะเห็นที่ญี่ปุ่นด้วยนะคะชาวบ้านเขาเชื่อว่าการวางซ้อนหินเนี่ยเป็นการสร้างบุญและก็ฝากคำอธิษฐานไว้กับธรรมชาติ แต่ละก้อนหินที่วางซ้อนหมายถึงพรหรือว่าคำขอหนึ่งข้อนั่นเองค่ะ เวลาวางก้อนหินเนี่ยเราก็จะใช้การภาวนาจิตที่นิ่งนะคะ แล้วก็คนเกาหลีจะพูดในใจว่าขอให้สมปรารถนา ซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์ของการใช้สมาธิ การทำสมาธิอย่างเงียบๆนะคะ แล้วเป็นการสร้างบุญอย่างต่อเนื่อง เพราะคนเชื่อว่าการวางหินซ้อนไว้แล้วให้คนอื่นมาวางต่อ เป็นการต่อบุญ ซึ่งยิ่งถ้ากองหินสูงขึ้นมากเท่าไหร่ พรก็ยิ่งส่งถึงฟ้าได้เร็วขึ้นเท่านั้นค่ะ เราก็จะเดินชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าที่วัดนี้เนี่ยจะต้องผ่านอีกประมาณ สองถึงสาม ประตูนะคะ นอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางศาสนาแล้วนะคะ ที่วัดนี้เนี่ยยังเป็นจุดชมใบไม้เปลี่ยนสีที่สวยงามมากนะคะ แต่ว่าตอนที่เรามาเนี่ยเป็นช่วงของหน้าฝนอยู่นะคะ ก็จะต้องรอถัดจากนี้ไปอีกสักประมาณ สองถึงสาม เดือนถึงจะถึงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ความเชื่อเรื่องการขอพรที่นี่คนเกาหลีเขาเชื่อว่าถ้าหากได้สวดมนต์แล้วก็อธิษฐานต่อพระสักยมุนีด้วยใจบริสุทธิ์ ก็จะได้รับพรสามด้าน ซึ่งก็คือการเริ่มต้นใหม่ในชีวิต ความสงบทางจิตใจ แล้วก็ความสัมพันธ์อันดีในครอบครัวนั่นเองค่ะ นักท่องเที่ยวสายมูบางคนก็เลยเรียกวัดนี้ว่า วัดแห่งการตื่นรู้และสมหวังในใจค่ะ ถ้ามาวัดนี้ต้องบอกว่าน่าจะต้องใช้เวลาในการเดินชมวัดอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าค่อนข้างจะกว้างนะคะ แล้วก็ควรมาในช่วงเช้าหรือในช่วงฤดูใบไม้ร่วงจะสวยมาก วัดนี้ถ้าจะเดินทางมาโดยรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ก็สามารถมาลงที่สถานีบูมิซาได้เลยนะคะ เดินมาตามถนนอีกนิดนึงประมาณ ห้า นาทีก็ถึงป้ายรถเมล์ แล้วก็ขึ้นรถเมล์สาย เก้าสิบ มาที่วัดค่ะ
They just keep the original one inside and just make a new new one the stand like this, huh? Up there.
ช่วงนี้ในวัดก็จะมีหลายจุดที่ทำการบูรณะอยู่นะคะ พอเดินไปข้างหลังเนี่ยก็เลยได้ไปเห็นอะไรอย่างหนึ่งค่ะทุกคน ซึ่งพอดูแล้วแบบโอ้อลังการจริง เดี๋ยวจะส่องเข้าไปให้ดูข้างในนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าท่อนไม้ที่ทำหลังคาเนี่ยคือเป็นไม้ทั้งท่อนไม้ใหญ่มากเลยเดินต่อมาเรื่อยๆก็เหมือนจะไม่มีทางให้ไปต่อแล้วนะคะ เขาไม่ไม่เปิดให้ขึ้นนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างจะมีความชื้นแฉะเนื่องจากฝนตกนะคะ ก็เลยอาจจะไม่ได้เปิดทางให้ขึ้นไปข้างบนนะคะ เราก็มาเจอก้อนหินขอพรกันอีกแล้วนะคะ บรรยากาศเขียวขจีดีมาก ต้องบอกว่าเดินวัดนี้เนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าเหนื่อยหรือเมื่อยเลยนะคะ ถ้ามาปูซานแล้ววัดนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่ต้องไม่พลาดเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
I'll be putting on a suit, be tiptoeing to you if you're down for it. We got nothing else to do and nothing.